คุณจะกล้าเป็นฮีโร่ไหม ถ้าการใช้พลังพิเศษหนึ่งครั้ง หมายถึงเงินในกระเป๋าคุณต้องหายวูบไป ขอต้อนรับสู่ Cash Hero ซีรีส์เกาหลีฟอร์มยักษ์ทาง Netflix ที่ฉีกกฎวงการ Superhero เมื่อคังซังอู พนักงานบริษัทถังแตก ค้นพบว่าตัวเองมีพลังเหนือมนุษย์ แต่เงื่อนไขคือ ความแกร่งขึ้นอยู่กับเงินสดที่พก ใช่ครับ ยิ่งพกเงินเยอะ ยิ่งต่อยหนัก แต่พอใช้พลังปุ๊บ เงินก็สลายไปปั๊บ นี่คือฮีโร่คนแรกที่ต้องเลือกระหว่าง ช่วยโลก หรือช่วยตัวเองไม่ให้อดตาย สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้โคตรสนุก คือการผสมผสานแอคชั่นสุดเดือด เข้ากับความฮาแบบตลกร้าย เสียดสีสังคมทุนนิยม ยิ่งตอนรวมทีมกับเหล่าฮีโร่พลังแปลกๆ บอกเลยว่าบันเทิงจัดๆ ใครหาซีรีส์แก้เครียดที่ลุ้นจนตัวเกร็ง แต่ก็ขำจนท้องแข็ง ห้ามพลาด Cash Hero ทาง Netflix ดูจบแล้วจะรู้ว่าการเป็นฮีโร่มันแพงแค่ไหน ชอบรีวิวไวๆแบบนี้ กดหัวใจและกดติดตามช่องผมไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ